วันนี้บันทึกการเดินทางของ เอ็ม บี Channel นะคะ เราก็อยู่ที่อำเภอแม่แจ่ม เราจะพาไปเที่ยวที่ป่าบงเปียงนะคะ <laughs> ป่าบงเปียง
เส้นทางที่เราใช้ไปยังหมู่บ้านป่าบงเปียงวันนี้นะครับ เราได้ใช้เส้นทางที่ผ่านตัวอำเภอแม่แจ่มไปยังหมู่บ้านทุ่งยาวนะครับ ตลอดทั้งเส้นทางเป็นวิวภูเขานะครับ แล้วก็เป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน วันนี้ที่เรามานะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลย เนื่องจากฝนเพิ่งตก มีหมอกตลอดทั้งทาง
นี่นะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเลี้ยวขวานะคะ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว ค่ะ
เข้าหมู่บ้านทุ่งยาว
บ้านทุ่งยาว แล้วก็ตรงไปเลย ถนนนะคะ ก็จะมีถนนใหม่ ถนนเก่าสลับกันไปนะคะ <coughs> แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ถ้าค่อยๆมา ก็จะมีทางดีๆ แล้วก็ทางที่มันแบบทำแล้วมันก็พังไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ถนนทำใหม่ นี่มันก็จะมีรอยเชื่อม แต่ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ ถนนไม่มีไหลทางนะคะ
โอ้หมอก หมอกเลย
หมอกสวยมาก แต่เขาก็สูงมากเช่นกัน นี่นะคะ ระหว่างทางของเราก็จะมีแบบนี้ด้วย ว้าว
ลึกชิบหาย
โอ้โห ข้างหน้านี่ลึกไหมเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ถนนมันก็ มันก็มีตรงที่มันดีๆนะคะ ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะคะ มาได้ ค่อยๆมา
รถกระบะ
กระบะมาได้นะคะ เส้นนี้ แต่ว่าเส้นทางน้ำตกแม่ปานนี่ไม่แน่ใจว่าแบบรถเก๋งเข้าได้แล้วมันจะประมาณไหนนะคะ
เดี๋ยวขากลับจะถ่ายให้ดู
เดี๋ยว ขากลับจะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ถนนเส้นนี้คือมาแล้วคือสวยมาก คุ้ม ถนนจะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่าวิวอ่ะ สามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ วิวคือแบบโคตรดี
มันไม่เห็น เห็นละ
นี่ไง
เอาตรงเนี้ย
สวยมาก โอ้โห มีที่จอดปะ
เนี่ยสูงจังวะ เนี่ยข้างหน้าเลย
ได้
เออเขา แบบ อาศัยให้เขาอันนี้ ทำรีสอร์ท
วิวคือสวยมากเลยค่ะ ดูดิ โคตรสวย โอ้สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างทาง คือวิวสวยมาก ก็เลยต้องแวะก่อน นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้คือสวยมากเลยนะคะ เป็นโฮมสเตย์แถวทางไป ป่าบงเปียงนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงป่าบงเปียงนะคะ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นหมู่บ้านอินทนนท์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ หมู่บ้านอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าคือสวยมาก วิวคือแบบหลักร้อยล้านเลยนะคะ คุ้มมาก นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าบงเปียงแล้วนะคะ ส่วนมากอาจจะเป็นโฮมสเตย์นะคะ คือเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ โฮมสเตย์เยอะขึ้น แล้วก็โฮมสเตย์รู้สึกว่าสวยขึ้นเนาะ
ดูเป็นบ้านแล้ว
เออ ดูไปดูมาก็จะเหมือนนั่นแหละ
มันพูดถึงห้องกระจกแล้วอะ มันดูแบบว่าเชี่ย
<laughs>
เหรอ จ้ะ เราจะขึ้นไปนั่งกินตรงบนนี่เหรอ ลองเดินไปดูบ่
ไปเลย เดินเลย ไปกันเลยค่ะ
ป้าไปดู
นี่นะคะ ไม่รู้จะพูดอะไร มีแต่ต้นข้าวอะเนาะ ให้ดูวิวดีกว่านะคะ คลิปนี้ ไปเลย เสียงกบ เสียงน้ำ เสียงน้ำนะคะ แล้วก็เสียงกบ เสียงเขียด ไทยแลนด์ มีธงชาติด้วย หุยวิวโคตรสวยเลยค่ะ สวยมาก สวยมาก ทางเดินก็แคบหน่อยนะ เขาทำแบบว่าที่วิวถ่ายรูปเพิ่มขึ้นมานะคะ คือจะเป็นวิวตรงโน้น แล้วก็วิว ตรงนี้ก็นั่งถ่ายรูปได้ นั่งถ่ายรูปตรงนี้ก่อน วิว สามร้อยหกสิบ องศา น้องผีเสื้อ โห คือบรรยากาศดีมากค่ะ นอกจากคำนี้ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วจริงๆ ดูหมอก หมอกลงด้วย ตอนนี้กี่โมงแล้ว ประมาณ แปดโมงปะ กว่าๆ แปดโมงครึ่งนะคะ ดูวิว หมอก ถ่ายถ่าย สวยมาก
ตอนนี้เราจะลงไปตรงทางเดินทางนู้นนะครับ เพื่อถ่ายรูป ตามไปเลย
นี่นะคะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่เขาทำไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ เป็นสะพานไม้ไผ่ ก็ทำดีนะคะ แบบมีที่ถ่ายรูปเพิ่มขึ้น นอกจากโฮมสเตย์แล้ว บาง บางคนเขาแบบ walk in มาเที่ยวเนาะ แบบไม่ได้พักที่นี่ก็คือสามารถมาถ่ายรูปได้
ระวัง
วิวดีมาก
ไม่ใช่มันหักหลายอันแล้วนะ ระวังด้วยบิว
สวยมากเลยนะ
นะครับเรา
แค่กลัวไง
ก็มาเดินตรงสะพานไม้ไผ่
ก็คือ แทนที่จะเอาเด็กมาทำ
อ่าเขาให้เข้าฟรีอยู่แหละ
วิวตรงนี้สวยมากเลย ค่ะสำหรับที่ป่าบงเปียงของเรานะคะ ที่บ้านป่าบงเปียงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ออกทางน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะคะขากลับของพวกเราแล้วก็ ออกทางน้ำเอ้ย ถนนคือดีมากค่ะ เออรถเก๋งรถ นักท่องเที่ยวแนะนำให้เข้าเส้นนี้ นะคะ คือคอนกรีตถนนคอนกรีตอะถึงที่ป่าบงเปียงเลย สะดวกสบายมากนะคะ แต่วิวข้างทางก็จะเป็นป่าไม้เนาะแต่ถ้าจะได้ไปไปทางเข้าทางแม่แจ่มก็จะได้วิวแบบธรรมชาติที่มันเป็นแบบ เขาอะไรเงี้ยตามข้างทางก็คือสวยมาก มาทางนี้ก็คือถนนดีมากแล้วก็ สะดวกสบายดีค่ะ เข้าออกง่ายรถเก๋งรถอะไรเข้ามาได้นะคะ นี่ตรงนี้คือมาก็จะเป็นตัวอุทยานแล้วนะคะ เป็นมีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัย ฝั่งฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ก็คือ จะสามารถไปเที่ยวน้ำตกได้นะคะนี่เข้าเข้าตรงนี้นะคะ ก็คือไปเที่ยวน้ำตกได้ นี่ นะคะ น้ำตกก็จะอยู่ทางตรงนี้เลย นี่นะคะ ถ้ามาจากถ้าเข้าทางน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะคะ พอ เข้ามาตรงนี้ให้เลี้ยวตรงนี้นะคะ อันนี้เรา
เลี้ยวซ้ายนี่จะไปอินทนนท์นะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวขวาเราจะกลับเข้าแม่แจ่มนะครับ
อือฮึ นี่นะคะ เข้าเข้าตรงนี้เลยป้ายน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะคะ โอเค คลิปของเราก็ จบแล้วจริงๆนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอกลับก่อน บ๊ายบาย